เจอคนเจอคน
ถ่ายรูป
ฮัลโหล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 
ไฟเลย
I'm friendly I'm friendly
มันตัวเปล่าหรือเปล่า
มันทหารเหมือนกัน
อย่าไว้ใจมันนะ
Yes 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 Oh no ใช่ yes no kill no kill เอาคนไทยครับ
อ้าว
โอเคโอเค รู้สึกดีรู้สึกดี ผมมาหาของผมมาหาของ โอเคนะโอเคนะ เรา อ่า เราต่างคนต่างไปกันแล้วกัน
<laughs>
โอเคนะเดี๋ยวผมออกไปนะ
ในค่ายทหารนะครับ
โอเคผมก็รอเพื่อนผมอยู่ เดี๋ยว เอ่อผมไม่ค่อยได้ยินคุณเท่าไหร่นะเสียง ผม ผมจะออกจากที่นี่แล้วแหละมาได้สักพัก
ไม่ยิงนะ
โอเคโอเคได้ได้งั้นก็ต่างคนต่างลดปืนแล้วกันนะ
ขอปืนลงแล้วนะผมลืมไป
โอเคโอเคโอเค
ลงแล้วนะ
อืมอืมโอเคโอเค ไม่อยู่แล้ว ปล่อยให้มันอยู่ไป
คนไทยเหรอ
คนไทยคนไทย แล้วขวัญใกล้มายังใกล้มาถึงยัง
อยู่เจอวิ่งมาถึงหอสูงๆแล้วเนี่ยหออะไรก็ไม่รู้เนี่ย กลางเขาเนี่ย
เป็นการดีที่สุด ที่เราต่างคนต่างไป เราก็ หาอะไรไม่ได้ละ ไปสำรวจที่อื่นบ้าง
แต่เขาก็มาคนเดียวใช่ไหม
อืมมาคนเดียวมาคนเดียว ก็ดีแล้วแหละ ไม่ต้องแลกเนื้อกัน มันก็มาเต็มเหมือนกันแหละ
<laughs> มาแล้วมาถือปืนอะไรอ่ะ
มันก็ถือปืนเหมือนจะปืนอาก้านะ
ถ่ายรูปไปแล้วใช่ไหม
อ่าโอเค